มาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go เฮ้ยจะว่าไปต้องออกทางนี้ใช่ไหม
มา พี่บัวรอก่อนอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
โลบอก
Roblox นะคะในเกมด่านผีค่ะบอกเลยคือมันแบบน่ากลัวมากด่านนี้
ตอนแรกตอนนั้น
พี่ไปเจอมาใน review นะ
ใช่
ตอนที่เราเข้าเกมใช่ไหมมีผีของคลิปพี่แป้งอะ ที่
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ผีของคิพี่แป้งเอาจริงมันคือผีในเกมญี่ปุ่นซึ่งผีตัวนั้นน่ะมันน่ากลัวมากอยู่ก็โผล่มา
ใช่ผีนี่ คือปากสีแดงคือปากสีแดงแล้วก็
ใช่ค่ะทุกคน
มา
หน้าซีดผมสั้น
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างนะวันนี้เราก็มาเล่นกับไททันบัวแล้วก็ยายใหม่ค่ะในช่องฟันแฟม
ใหญ่ไหม
บัลลี่
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ฟันแฟนแก
ฟันแฟนแกง
ง
มางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go เฮ้ยจะว่าไปต้องออกทางนี้ใช่ไหม
มา พี่บัวรอก่อนอยู่ไหน
มันไม่ปล่อยให้ออกไปเลยอะ เอาใหม่ตายยังตายยังอยู่ไหนอะเรา
ยังไม่ตายดิ
เฮ้ยแล้วมันดักอยู่หน้าห้องฉันจะออกไปไง
ผมโดนอยู่
หนูตายแล้ว
ผมเจอพี่บัวแล้วผมเจอพี่บัวแล้วอยู่
พี่หนูตายแล้ว
ทุกคนทำไงเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วทุกคนโอ๊ยโอ๊ยทำไมโดนฆ่ามัน
หลังพี่บัว อุ้ย อุ้ย
ตาย
วิ่งไวมากเลยทุกคนทำไงดี
นี่น่ากลัวมากเราอยู่อย่างนี้
พี่บัวเกิดยังไงอะ
เราอยู่
พี่จะตายแล้วแต่ลูก
ให้ปิดประตูอัดหน้า
ตายแล้วไม่ได้เกิดแล้วเหรอ
ได้เกิดได้เกิดมาพวกเราลองเทสกันนะพวกเราจะ
หนูอะ
มาอุ้ยตายแล้วครับผม
อันนี้คือย่ออันนี้คือเงียบ
วิ่ง วิ่ง
หูโคตรสว่าง
วิ่งไงอ่ะไททัน
โย่
มาพวกเราออกไปข้างบนกันดีกว่า
เนี่ย พี่บัวผมวิ่งได้แล้วพี่บัววิ่งตรงนี้เดี๋ยวตอนเนี่ยตรงเนี้ยวิ่ง
หนูตาย
กดปุ่มเนี้ยจะวิ่งเร็วมากเห็นไหม
เฮ้ยตรงนั้นมีผีตรงนั้นมีผีไอ้ตั้นมาทางนี้
พี่บัว ผมยังไม่ได้ออกเลย
อ้าวทางนั้น
อ่ะ
อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนเราได้ผีสองที่เนี่ยอ่ะทุกคนเอางี้นะ
ครับผม
เรามาวิ่งพร้อมกัน
โอเค
แล้ววิ่งพร้อมกันอะตายไอ้ตั้น
เดี๋ยวแป๊บหนูตายแล้วพี่รอแป๊บ
อย่างมันยิ้มอยู่
เอ้ยตั้นนี้โอ้
นะ
อุ้ย
ยดักสองทาง
ยังไม่ตาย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 
ดักสองทางอ่ะ ไอ้ตั้นสู้สู้
อยู่ในห้องเข้ามาในห้องแล้วห้องแล้ว
ผีอะไรอ่ะ
โอ้ยมันเข้ามาในห้องมันเข้ามาในห้อง
แต่มันเข้าไม่ได้หรอก
โอ้ยน้องมันเด้งอ่ะ น้องระวังนะผีมันเด้งอ่ะ ต้องเห็นปะ
เออ
ต้องเห็นว่าผีมันเด้งอ่ะ
ไม่เห็นเลย
แล้วจะออกไงวะเนี่ย มันต้องมีคนล่อ
จัดการมันเลยไปจ่าย
มันต้องมีคนล่อ
ไอ้นี่รอใช่ไหมเอ้ย
ส่งไปแล้ว
ไฟฉาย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  ไฟฉายส่องมันเลย
ตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะ
เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วเด้อ มาได้มาอยู่ที่เดิมก่อนอยู่ที่เดิมโอ๊
มันมาแล้ว
ย แล้วจะได้ออกมาเนี่ย โอเคพวกเราอยู่ที่เดิมหุ้ยเล่นไม่ยอมให้ไปเลยอ่ะตั้งอยู่หน้าห้องเลยอ่ะ
เราต้องรีบนะ
แสบคอแล้ว
อ่ะพวกเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวนับ1 2 3ได้ไปนะ
แน่
โอ๊ยดักหน้าห้องเลยโอ๊ย1
หนูตายแล้ว
สอง
2 3 go เปิดประตูประตูประตู ว้าว โอ๊ย โหด้านหลังจะโดน ประตูสู้ๆ
ว้าว
เฮ้ยนั่นเก่งมาก
เฮ้ยอะไรหรอ
นั่นเก่งมาก
ก็ผีลุงตู่
เฮ้ยจริงมีจริงเหรอ
เมื่อกี้หนูเห็นผีลุงตู่ เมื่อกี้มีสองตัว
เชียร์นะคะ ตอนนี้เราขอมาเชียร์ตั้นก่อน
มีสองตัวมีผีลุงตู่สองตัวหนึ่งตัวหรือเปล่า
ตั้นโอเคไหม โอ้ยนี่โอ้โหมันดักหน้าประตู
มีสองตัวเมื่อกี้เราจัด
โอ้ยตั้นหนีตั้นหนี ตรงนั้นอะ ไอ้ตั้นเสียงมาแล้ว
ทุกคนรีบวิ่ง
ยังไปแล้วว่าไงมาอยู่ไหนแล้วโอ๊ยยังไม่ตายอ่ะ ตั้นอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ด้านบนผมขึ้นมาด้านบนได้แล้ว
มีผีไหมลองสวนข้างหลังดิ
อุ้ยขึ้นด้านบนอีกแล้ว
เล่นให้หน่อยได้ไหมอะกลัวไอ้เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
มีผีไหมลองสวนข้างหลังดิ
เสียงมาว่ะ
เชฟเปิด
เสียงว่ะ น้องพี่บัวกลัว
อ้าวก็ลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนี่หว่า
ต่อหน้าต่อตา เลย
น้องพี่บัวกลัวมากเลย
แล้วคิดผมไม่กลัวเลย นี่ผมขึ้นมาเดียวแล้วเนี่ยบอกก่อน
ไม่ใช่นี่ผีเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ประตูตก ไม่ใช่เหรอ
ผีหายว่ะ
เฮ้ยเพื่อนเจอเพื่อนเดี๋ยวโอ้ยตกใจหมดเลยเพื่อนบ้าบอคอแตกหมาหมาหมา
หมาเหี่ยวแล้ววะ เอ๋เป็นไงบ้างทางนี้
หนูไปแล้ว
ทางพี่บัวนี่คือกูหัวหด
เฮ้ย เฮ้ยมันจะลงมาได้มันจุดได้ดีแล้ว อยู่เพื่อนเว้ยเฮ้ยกันเลยเพื่อนก่อนย่อย
มาทุกคนลุยพี่บัวขอลุยบ้าง
นี่เราย่อยเพื่อนแล้วนะเราย่อยเพื่อนแล้วนะ
เฮ้ยพี่บัวขอลุยบ้างดิ
เฮ้ยเพื่อนมันย่อยแล้วเพื่อนมันย่อยแล้ว
โอ๊ยอะไรวะโผล่มาจากข้างหลังแล้วใครจะเห็นเลย
หนูก็ตายเหมือนกันพี่อย่าว่า
ผมยังไม่ตายจีก้า
เฮ้ยเซน้องชนะเหรอ
ยังไม่ชนะดิจะชนะได้ไงเรา
น้องไปหาผีไป
ไม่เอา
เอา
อุตส่าห์มานี่นะนะนะ
มีผีตรงนั้น
แล้วเพื่อนจะไปไหนมันจะโดดตึงๆทำไม
เฮ้ยแล้วฉันข้างบนเนี่ยผีหายไปไหนวะ
ฉันนั่นบนเลิศนะแกบอกเลย
มา พี่ว่าวิ่งก่อนเลยกัน
สักพักผีโผล่มาน่ากลัว
หนูวิ่งก่อนพี่หนูนำไปแล้วนะนำไปแล้วหนูกลัวมาก
เออ หุย
โอ้ย
มีใครไม่รู้มีใคร
ลูกพี่
เพื่อนเจอเพื่อนแล้วยังไม่ชนะที
เราชนะเหรอ วิ่งดิวิ่ง พี่บัวเพิ่งเกิดมาก็ตายแล้วพี่บัวไม่ได้ไปไหน
เอ้ย
หนูก็ตายเหมือน
เลยอ่ะ
ผมเจอเพื่อนผมเจอเพื่อน
กัน พี่
โอ๊ย
เมื่อกี้หนูตายหลายรอบแล้ว
พี่บัวไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วทุกคนออกไปข้างนอกกันหมดแล้ว
เฮ้ยพี่บัว
หนูออกไปข้างนอก
เฮ้ยฟังเสียงฟังเสียง
ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
น่ากลัว
พี่บัววิ่งหนีตามเพื่อนดีกว่า
เมื่อไหร่จะไปเกิดสักทีกว่าจะไปเกิด
ตอนนี้ผมอยู่ห้องน้ำครับพี่ นี่ผมอยู่ห้องน้ำ
น้องน้องวิ่งน้องวิ่งน้องวิ่ง
ไม่มีผีใช่ไหม
ผมไม่ต้องวิ่งไปไหนหรอกยังไง
โอ๊ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
พี่มาแล้ว
โอ๊ยวิ่งไวขนาดนี้ฉันจะวิ่งมาตรงไหนมันวิ่งไวมากเลยเนาะแล้วพี่ไม่ได้ถึงไหนเลยแล้วทุกคนเข้าไปอาคารเข้าไปชั้นใต้ดินกันหมดเลยวิ่งไปชั้นใต้ดินเลย
พี่บัว พี่บัว ผมบอกเลยพี่บัว เนี่ยผมอยู่ในห้องเนี่ยไง
วิ่
แล้วเพื่อนจะเปิดประตูทำไม
ง
น้องอย่าอยู่ในห้องออกไปซิ่งดิ แต่ ถ้าไปซิ่งพี่บัวจะเลี้ยงนะ
อุตส่าห์แอบไปอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงแล้ว
ถ้าทุกคนคะถ้าตันออกไปซิ่งนะคะพี่บัวจะออกถ้าพี่บัวจะเลี้ยงค่าขนม ไปเลย let's go
ผู้หญิงหรือผู้ชายเมื่อกี้
ไป let's go
มาเข้าสู่โหมดตึง
ไป let's go หมดตึงๆเฮ้ยวิ่งดีไม่ใช่วิ่งเข้าห้อง
หาชิปเราไฟใช้ดับ มาดิผียังไงผมก็จูคุณได้มาดิผมไม่กลัวหรอก
ผีอยู่ข้างหลังปะ
ต่อหน้าต่อตา
มาสิจ้ามาสิจ้าน้องสาวน้องผีอยู่ไหน
เลย
ปากก่อนกลัว
โอ้ยโอ้ยฉันยังไม่ได้ออกมาเลยเนี่ยมันก็มาดักหน้าห้องแล้ว
มี
เฮ้ยผีมาลุงตู่จริงด้วย
โอ้ยผีมา มันไม่ใช่ตูไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยผีมาแล้ว
ปิด
เฮ้ยผีอะไรวะ
ผีลุงตู่
ไม่ใช่เฮ้ยหน้าอะไรวะตัวนั้นอะ โอ้โหจะซ่อนตู่ได้ไหมเนี่ยไอ้บอกกูโดนขึ้น กูโดนหาร
หนูคิดว่าผีลุงตู่
เฮ้ยผีตัวนี้มันหน้าอะไรวะนี่ทุกคนหน้าแปลกๆมากเลยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเราไปกันดีกว่า
ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย
ตามเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าว
ว้ายพระเจ้า
โอ๊ยวิ่งไวเกินนะเขาวิ่งไม่ทัน
หนูวิ่งทันหนูวิ่งไปหลบในห้องทัน
ชีวะครับชีวะครับ
เฮ้ยตันออกไปข้างนอกไป
พี่หนูวิ่งในหลบในห้องทัน
ไปหาด่านจุดจบ
ไปยอมตายยอมตาย
แล้วเปิดปิดประตูทำไมอ่ะ
ไม่เอา
อยากลองไหม
วิ
อยากลอ่งโดนผีหลอกเอ้ย
ง
แค่โดนในเกมนะ
อยากลองโดนผีหลอกกันหนึ่ง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาเลยต้าเอาเลยเลยเลย ขึ้น แล้วมัน
เร็วไหม
เฮ้ยเร็วมันต้องลงไปทางไหน
ไอตัวนี้คือผีบริษัทเนาะเห็นไม่ได้ยินแบบโอ้ย อย่างนั้นแหละ
ผีบริษัทเอ็นดู
เห็นเมื่อกี้แบบได้ยินแบบ
เป็นไงบ้างตอนนี้ทันไหม
มันมาแล้ว
อย่างนั้น
อย่าขึ้นห้องดิเอาแต่ขึ้นห้องอ่ะ
วิ่ง
ไปทางอื่นบ้าง
เร็วไหมเร็วไหม
ไปทางอื่นบ้างอย่าขึ้นห้องอย่างเดียว
วิ่
ผีมันมาแล้วเฮ้ย
ง
เย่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 ปิดประตูอัดหน้าไปเลย เพื่อนมันก็ไม่รอผีว่ะ
เออ เกี่ยวกับไปล่อผีมาชีบัวนี่คือแบบ
นี่รอผีก่อนมาผีมาแล้ววะ พี่บัว
ตายแล้วหนึ่งวะ ไอ้ตั้นตายนะคะทุกคนมาตั้นมา
เฮ้ยอันนี้คือตายครั้งแรกแล้วนะ
ตายครั้งแรกผมพี่บัวนี่ตายครั้งที่เท่าไหร่วะ
เนี่ยผีลุงเนี่ย
ไอ้ตั้นมากับพี่บัวได้ปะพี่บัวกลัว
พี่
พี่บัวอยู่ไหนอะ
หนูขึ้นไปชั้น3แล้วนะ
โอ้ยไม่เก่งว่ะ
นี่ไง
มาเราไปพร้อมกันไปหายไหม เดี๋ยว
พี่บัวจะไปไหน
เราเปิดประตู
มันดักอยู่ต่อหน้าเลย
พี่บัวตามผมมาให้ทันแล้วกัน
มันดักหน้าบันไดเลยอะ
เบอร์สอง เบอร์ไฟฉาย
เมื่อกี้ดักหน้าบันไดทุกคน
นั่นแหละตามมาตามผมมาอยู่ผมเสียงบัวนะตามมา
รอดูผู้ชมเมื่อกี้นะตายต่อหน้าทุกคนเลยตายต่อหน้าทุกคน
แล้วพี่บัว
ทุกคนอยู่ เฮ้ยมันพี่ก้ามันคนนี้ทำไม
โอ้ผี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 ไอ้มันมีข้างหลังแล้วใครจะเห็นวะ
โอ้ยจุงเว้ยจุงเว้ยมาดิ
ว้า
เสียงเหลนได้ใจมากน้อง
ผมไม่ได้ยินเลยโอ้ย
ไม่ ทุกคนเกิดใหม่ทุกคนเกิดใหม่หมดเลยเนี่ยอ่ะงั้นพวกเราก็ไปเริ่มเล่นเกมด้วยกันใหม่
ทุกค นต้องรอที่จังหวะผีไม่มี
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เห็นแม่ผมอุตส่าห์จุกได้นะเนี่ย
จริงแต่ผีโผล่ข้างหลังอ่ะ
เมื่อกี้หนูสาหาทางจู
มาไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันเกิดช้าจังเลยอ่ะ
ทุกคนถ้าได้ยินเสียงโอ้เสียงแสดงว่าผีมานะ
มา ยังมาอยู่ไหนอะยังไปแล้วเหรออ่ะ
ผมมาแล้วเนี่ย
นี่เลย
งั้นพวกเราไปพร้อมกันหนึ่ง
วันทูทีแล้ว go
ผีมาผีมาผีมาหนูกลับก่อนนะ
เออไอ้ตั้นอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ผมจู้อยู่ตอนนี้ผมเจอพี่บัวแล้วเมื่อกี้
สิพี่ตามหลังน้องอยู่เนี่ย
ตามมาเรื่อยๆไอ้บ้าผีมาผีมาพี่บัวหนี
เออ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
รู้แล้วรู้แล้ว โอ๊ยไอ้ตั้น
อะไร
ยังไหม ไอ้ตั้นอยู่ไหนวะ
ตายไปแล้วตายบ่อยมากเครื่องหนู
โอ๊ยผีผี
ไปผีมา
เครื่องหนู
ผีผีผีโอ๊ยโอ๊ยอีนี่โอ๊ย ทุกคนนะปล่อยพี่บัววิ่งเลยพี่บัวก็ตายอย่างเดียวตั้นนี่รอพี่บัวแล้ว
มาผมเข้าสู่โหมดจริงแล้วขอจริงจัง
อุ้ยผีตัวน่ากลัวมากเมื่อกี้
นี่หน้าพี่บัวเลยอ่ะดูดิ
พี่ตามพี่จิมยาจิมยา
ทุเรศ
จิมยา
เบือนพูด
จิมยา มาหน่อยมาหน่อย
โอ๊ยผีมา
ผีผีผีมาผีมาใจเอใจเอเบเบ้ใจเอใจเอ
ผีลิงเหรอ อันนี้ผีลิงเหรอ
ถ้าไม่พี่ไม่รู้กันยี่ใหม่มากับพี่บัวปะ
ผีหน้าเหมือนลิงเลย
ยี่ใหม่มากับพี่บัวค่ะให้ยี่ใหม่มากับพี่บัวนะคะทุกคนมาหนึ่งสองสาม let's go
โอ้ยบ้าเอ้ยมาแล้วสองเอ้ยผีมาแล้วสองทางสามทางสี่ทางห้าทางหกทางแล้ว
ยายใหม่ไปในห้องน้ำทำไมอะ
กลัว
คอยดูแลพี่บัว มาเข้าสู่จริงจังสองที่สองแล้ว มาจะเอผี
มาเดี๋ยวรอให้บัว
พี่ไปชั้นที่สองแล้วเหรอ
อุ้ยบัวเริ่มโอเคแล้ว
เอาเว้ยเอาเลยมันมาแล้วผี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 มาผีมาหาผีผีผีเอ้ย
พี่บัวอะไรพี่บัวอะไร โอ๊ยไม่นะเราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว
ปิดประตูเปิดประตู
พวกเราเงี้ยนค่ะเงี้ยน
นี่มา
เฮ้ยผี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 นั่นผีนั่น
ว้า
พี่ว่าเจอผีแล้วโอ๊ย
พี่บัว
มันผีอะโผล่ข้างหลังอะทุกคนนะโอ๊ยหัวร้อนมากเลยค่ะเกมนี้คือไม่เคยเล่นชนะเลย
ใช่เราเฮ้ยแต่ผมจุกได้อยู่ 2-3 รอบนะ
พี่ เหลือฉัน
พวกเราก็เจอเหมือนกันเลยนะเอางี้ฝากให้ทุกคนไปเล่นเกมนี้นะคะใครที่เล่นด่านนี้ชนะคอมเมนต์มาบอกด้วยสำหรับคลิปนี้มาเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอรีบแข่งก่อนนะ
โอ้ยเกมบ้านนี้ไม่เคยเล่นชนะเลย ไหนผีวะ